สวัสดีค่ะ <coughs> รู้สึกว่าอาจารย์จะลืมไปอันหนึ่งนะคะ ในเรื่องของลิงก์ก็คือ เรื่องของตัวนี้ค่ะจำได้ว่ายังไม่ได้สอน ก็คือเรื่องของการลิงก์ไปยังไฟล์ในเครื่องโดยใช้ Hyperlink นะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะขึ้นหัวข้อเรื่องของ การใช้ Hyperlink ที่ลิงก์ไปยังไฟล์ในเครื่องนะคะ นอกนั้นรู้สึกจะสอนไปครบแล้วนะคะพอเราคลิกที่ Hyperlink นะคะ สมมติว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ อะไรดีล่ะ นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องการเอามาแทรกใน PowerPoint ของเราแต่เราต้องการลิงก์ไปยังไฟล์นั้น เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างหรือว่าอ้างอิงในการอธิบายนะคะ อาจารย์ก็จะคลิกคลุมข้อความแล้วก็คลิกนะคะ ว่าอาจารย์ก็จะเลือก ตัวอันแรกนะคะ ที่ก็บอกว่าไฟล์หรือ เว็บเพจที่มีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะมาเลือกว่าเอออาจารย์จะเอาตัวไหนดีนะมาแทรกไฟล์ที่มีอยู่E-commerce สมมตินะคะ สมมติตัวอย่าง หรือจะเอาไม่เอาไอ้ PowerPoint เอาเป็น Word แล้วกันนะ ที่มันแตกต่างจาก PowerPoint หน่อย เสร็จมันก็รีวิวดูสิ นี่นะคะ ก็จะเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาให้เราดู ไฟล์บทที่ 5 ของ e-commerce นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างการทำลิงก์ไปยังไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่อง จะเป็นตรงไหนก็ได้นะคะ เราก็เลือกเนี่ยโดยตัวอย่างที่อาจารย์แคปมาให้ดู เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการนามสกุลอะไรก็ได้ จะเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการลิงก์ไปยังไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องนะคะ โดยใช้ Hyperlink